โศกนาฏกรรม โศกนาฏกรรมคือเหตุการณ์ร้ายแรงที่ก่อให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสูญเสียชีวิตซึ่งมักจะมีองค์ประกอบความล้มเหลวทางศีลธรรม ความบกพร่องทางบุคลิกภาพ หรือเหตุการณ์ที่ไม่ธรรมดาในด้านวรรณกรรม โศกนาฏกรรมคือประเภทของละครที่เน้นเรื่องราวความทุกข์ทรมานของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับตัวละครหลักหรือกลุ่มตัวละคร
เรือไททานิค เรือไททานิคเป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่และหรูหราที่สุดในสมัยนั้น ออกเดินทางจากเซาแธมป์ตัน อังกฤษ มุ่งหน้าไปยังนิวยอร์ก การเดินทาง เรือไททานิคเป็นเรือโดยสารขนาดใหญ่และหรูหราที่สุดในสมัยนั้น ออกเดินทางจากเซาแธมป์ตัน อังกฤษ มุ่งหน้าไปยังนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ในวันที่ 14 เมษายน 1912 เรือไททานิคชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็ง ทำให้ตัวเรือได้รับความเสียหายอย่างหนัก เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้น้ำทะเลไหลเข้าท่วมเรืออย่างรวดเร็ว เรือค่อยๆจมลงสู่ก้นมหาสมุทร ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 15 เมษายน การจมของเรือไททานิคเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก เนื่องจากจำนวนเรือชูชีพไม่เพียงพอ เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดความสูญเสียครั้งใหญ่ ทั้งในแง่ของชีวิตและทรัพย์สิน อีกทั้งยังเป็นที่จดจำในฐานะโศกนาฏกรรมทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ซากเรือไททานิคถูกค้นพบใต้มหาสมุทรในเวลาต่อมา และกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใต้มหาสมุทรที่ได้รับความสนใจ เรื่องราวของเรือไททานิคถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์หลายครั้ง รวมถึงภาพยนตร์เรื่อง ไททานิคที่ออกฉายในปี 1997 ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก